สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ วันนี้พามาดูงานโปรเจกต์ใหญ่นะครับเป็นงานกำแพงรั้วสำเร็จนะครับ ไปติดตั้งที่สนามบินนราธิวาสนะครับ สั่งแบบหล่อกับเรา 24 โต๊ะด้วยกันนะฮะ อยู่ด้านหลังผมนี้เองนะ สีเหลืองๆนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแบบหล่อโปรเจกต์ใหญ่ที่เราทำเตรียมส่งให้ลูกค้ากันนะครับ
เนื่องจากลูกค้านะครับได้รับ งานราชการนะครับพวกงานสนามบินนะครับที่จังหวัดนราธิวาสนะครับจำเป็น ต้องใช้แบบหล่อจำนวนมากนะครับ เพื่อไปการติดตั้งให้เสร็จภายในทันโครงการตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็สั่งแบบหล่อจากเรา ไป 24 โต๊ะด้วยกันนะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละตัวเลยนะฮะ อย่างอันเนี้ย 24 โต๊ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งส่งเป็น 3 ล็อตนะ เพราะว่ามันเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้รถบรรทุกหัวลากไปส่งกันล็อตแรกที่ไปเนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณ 8 โต๊ะนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ที่อันนี้เราวางเรียงสต็อกเพื่อรอขึ้นแล้วนะฮะวันนี้รถจะเข้ามาขึ้น ตัวแรกนะฮะ ก็จะเป็นแบบหล่อพวก แผ่นรั้วนะฮะ จะเป็นแบบรื้อนะ และตัวดีไซน์แผ่นเนี่ยก็จะเป็นตามดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการนะฮะ เราสามารถสั่งทำให้ได้นะ ตัวนี้จะมี ร่องอยู่ด้านล่างแล้วนะฮะพื้นก็เป็นลูกยางโอดิงด้วยกันน้ำปูนรั่ว เป็นแบบรื้อถอดประกอบนะ เพราะว่า ตัวนี้แผ่นมันมีเอว มันไม่สามารถยกขึ้นได้ มันก็ต้องแบบรื้อถอดประกอบเป็นน็อตนะฮะ ประมาณนี้นะทำได้ครั้งละ 15 แผ่นนะครับ ด้านล่างก็ติดมอเตอร์เขย่าให้ 2 ตัวนะ ประมาณนี้เลย นะอันนี้ก็ตรงนี้มีดีเรียงด้วยกันอยู่เท่าไหร่ 4 โต๊ะนะ 1 2 3 4 นะครับ ต่อมา ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหล่อ เสา I 15 คูณ 18 ยาว2เมตร60นะ อันนี้ก็เป็นแปลกๆนะ ปกติเรา15คูณ15นี้เป็น15คูณ18 ก็เป็นสเปคที่ลูกค้ากำหนดมา เราก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นแบบหล่อ เสา 15 เหลี่ยมตัน ยาว4เมตร50เป็น8ต้นนะฮะนี่ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมตันประมาณนี้ แล้วก็ติดมอเตอร์เขย่าอะไรให้เหมือนกันเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็แล้วก็จะมีตัวงานคันกั้นดินอีก เดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นตัวงานคันกั้นดิน สูง 30 เซนลวด 4 เส้นนะ แล้วก็ ยาว2เมตร90นะฮะ อันนี้ก็คือตัวลูกมันตัวโต๊ะมันอยู่นู่นนะ ประมาณนี้ แล้วก็มีด้วยกันประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แบบหล่ออื่นเนี่ยก็เตรียมส่งแล้วสีเหลืองๆนี่คือสีที่ลูกค้า request มา แล้วก็เพิ่มเติมตัวสินค้าใหม่แล้วด้วยลูกค้าก็ประเดิมสั่งเลยนะฮะ ก็คือโม่ผสมปูนขนาด 0.7 คิว 0.75 คิวนะ เป็นแบบ 5 แกนนะฮะ เป็นแบบแนวตั้งเนาะ ก็เทปูนโหลดจากด้านบนได้เลยนะฮะเป็น5แกน ตัวนี้นะถังนี่นะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลาง180เซนนะ สูง60เซนตัวแกนกลางนี่50เซนนะ ก็ใช้ปูนลองผมลองผสมแล้วผสมเต็มปิบนี่เลยก็อยู่ประมาณ 0.75 คิวนะแล้วก็ถ้าเอาแบบง่ายๆ ไม่ล้นมากก็คือประมาณ 0.5 คิวก็โอเคนะ ตัว ฝาเปิดปิดนะก็เป็นระบบลม หรือใช้มือก็ได้นะตรงนี้นะฮะมีตัวล็อกให้เสร็จสรรพเลย นะ นี่ safety กันฝาอ้า แล้วก็เปิดได้ หรือต่อระบบลมก็ได้นะฮะมีตัววาล์วเปิดปิดให้ มานี้นะ ตัวด้านล่างก็ใช้มอเตอร์ขนาด10แรง มอเตอร์มิตซูนะมาพ่วงด้วยตัว ใช้สายพานนะครับต่อกับตัวเกียร์ทด1:100นะ ประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ตัวโม่เนี่ยก็จะมีขาก็นั่งร้านให้อยู่ตรงนี้ ต่อเป็นขานั่งร้านผมมีวิดีโอการทำงานตัวโม่แยกตั้งหากให้เดี๋ยวก็จะให้ดูนะฮะ ประมาณนี้เลย และตัวเซตนี้ก็คือเซตที่จะไปนราธิวาสนี่แหละครับจะเป็นไปเที่ยว2เที่ยว3ก็คือโต๊ะมาแล้วก็ รอเจียแต่งทำสีนะครับอะไรประมาณนี้นะ ก็อะไรต่างๆเนี่ย พวกอารมณ์อะไรก็ จะเป็นเหล็กเสียบเป็นตัวกั้นมีหัวแหลม มีตัวกั้นอะไรต่างๆที่เอาไปใช้ก็แบบได้นะ นี่ก็เตรียมรอประกอบ ส่วนนี้ก็เป็นอะไหล่นะเวลาไปส่งลูกค้าเนี่ยอะไหล่ต่างๆเนี่ยเราแพ็คใส่ลังไม้อย่างดีเลยเดี๋ยวเวลาไปถึงหน้างานเนี่ยเราก็ มาตรวจเช็คกันว่าอะไหล่ครบถ้วนไหม แล้ววันนี้ก็ในส่วนของโรงประกอบนะครับนี่ก็จะมีตัว footing ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มมาด้วยนะก็คือครบเซตสำหรับงานติดตั้งกำแพงรั้วเลยนะฮะและนี่อะไหล่อะไรต่างๆนะที่เราทำพวกนี้นะฮะก็จะมีแท่นประกอบอะไรต่างๆนะนี่ก็โต๊ะที่ เตรียมจะส่งเนี่ยงานโปรเจกต์24 โต๊ะเนี่ยเราอยู่จบอยู่ประมาณ2เดือนนะฮะ ทำส่งให้ลูกค้า2เดือนนี้ก็มีงานแทรกเข้ามาอีกก็ กำลังผลิตยังทันอยู่ทำได้นะฮะ นี่ประมาณนี้ก็พวกอะไรต่างๆอะไรตัวกั้นอะไรต่างๆงานบางอย่างแล้วก็ เชื่อม robot ได้นะฮะพองานอะไรเยอะๆนะ ประมาณนี้เลย นะแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ เตรียมจะส่งเนาะนี่ก็เครื่องตัดเครื่องพับของเราในโรงผลิต นะ โอเค นะก็ งานโปรเจกต์ใหญ่นะฮะก็เตรียมจะส่งวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นตัวแบบหล่อมาที่รถหัวลากกันแล้วนะ วันนี้จะไปด้วยกันทั้งหมด9ตัวนะฮะกำลังขึ้นรถกันเลยนี่เรียงมาแล้วนะฮะ2ชั้นแล้วนะยังต่อขึ้นไปชั้นที่3นะครับ เรียงกันไปอย่างนี้นะครับเราไปทั้งรถหัวลากนะแล้วก็ไปที่รถ6ล้อของเราอีกคันหนึ่งนะฮะ ทีมงานก็เดี๋ยวขึ้นแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวรัดยึดลายให้มั่นคงถาวรแล้วไปลงกันหน้างานเดี๋ยวขึ้นเสร็จผมถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับขึ้นของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปด้วยกันทั้งหมด9โต๊ะมีสีเขียวแซมๆด้วยนะครับงานลูกค้าอีกท่านหนึ่ง นะฮะรายการทั้งหมดที่ขึ้นไปวันนี้นะครับ แผ่นรั้วนะครับ5โต๊ะนะ เสาไอ15 18โต๊ะหนึ่งเสาเหลี่ยมตาล15โต๊ะหนึ่งนะครับแล้วเสาไอ15 8ต้นลูกค้าสีเขียวอีกโต๊ะหนึ่งนะฮะขึ้นเสร็จอย่างนี้เลยนะฮะรถนี่กำลังมาต่อรับเข้าไปแล้วน้ำหนักโดยรวมประมาณเกือบ20 ตันนะ ฮะเราใช้หัวลากมารับกันไปอย่างนี้เลยเรียงซ้อนกัน3ชั้นเชื่อมยึดอย่างดีนะฮะไม่หลุดไม่ร่วงแน่นอนนะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะ ส่วนเราก็จะมีรถเล็กตามไปด้วยนะฮะ รถเล็กเราก็ ขนตัวแบบหล่ออันนี้ไปส่งลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็อยู่นราธิวาสเหมือนกัน นะฮะมีโม่ด้วยมี footing ด้วยนะทีมงานกำลังขึ้นเลยพรุ่งนี้ออกแต่เช้า6 โมงนะตอนนี้ก็กำลังขึ้นของกันอยู่เลยนะครับ โอเคนะ